ผลการดำเนินงานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นการเสนอเพื่อทราบ จึงขอเปิดวาระการประชุม ระเบียบวาระที่สามเพื่อทราบ ต่อที่ประชุมดังนี้ ระเบียบวาระที่สามเรื่องเสนอเพื่อทราบ สามจุดหนึ่ง รับทราบรายงานกิจการในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อรายงานผลการดำเนินงานของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย ในรอบปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังต่อไปนี้ สรุปผลการดำเนินงานในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย หรือ สสอค ร่วมกับ แปด สมาคม เจ็ด กลุ่มวิชาชีพ ร่วมก่อสร้างอาคารสวัสดิการฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ไทย หรือ สชสอ และทำบุญครบรอบก่อตั้งสมาคม พร้อมทำพิธีสวดบังสกุลอุทิศให้กับสมาชิกที่เสียชีวิต เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ อาคารสวัสดิการฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ไทย เข้าประชุมสัมมนาคณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่ แปด สมาคม เจ็ด กลุ่มวิชาชีพ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ อาคารสวัสดิการฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ไทย เพื่อรับทราบนโยบายการบริหารงานสมาคม จากดร.สมชายหาญหิรัญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เข้าร่วมประชุมโครงการสัมมนาศูนย์ประสานงาน สี่ ภูมิภาคดังนี้ ภาคใต้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงแรมเมืองลิกอ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ภาคตะวันออกวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองทัพไทยเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ภาคเหนือวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ท จังหวัดนครสวรรค์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงแรม วีวิช ขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ภาคตะวันตกวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงแรมริเวอร์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย หรือ สสอค ได้ดำเนินการบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่ เก้า วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง เอ็น บี ที จัดโครงการสัมมนากรรมการเจ้าหน้าที่ สสอค เพื่อทำความเข้าใจการดำเนินการตามแผนงานและนโยบายที่กำหนดไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงแรม The Empress จังหวัดน่าน สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยหรือ สสอค ร่วมกับ แปด สมาคม เจ็ด กลุ่มวิชาชีพ ร่วมถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่ สิบ เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์จำพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วัดบุญยืน พระอารามหลวง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การจัดทำแผ่นพับ ใบปลิวการประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความเข้าใจและประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่าง สสอค กับศูนย์ประสานงาน รวมทั้งสมาชิก สสอค จัดคณะกรรมการ สสอค เป็นวิทยากรร่วมชี้แจงให้ความรู้แก่คณะกรรมการ และสมาชิกที่ศูนย์ประสานงานต่างๆ ที่ขอรับการสนับสนุน ใช้โปรแกรมสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-document เพื่องานธุรการสมาคมและดำเนินงานการอบรมเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานเพื่อทบทวนการใช้งานโปรแกรม การจัดทำปฏิทินตั้งโต๊ะและแผ่นสคสสำหรับศูนย์ประสานงานทั่วประเทศ การจัดทำป๊อปอัพให้กับศูนย์ประสานงานเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การรับสมัครสมาชิก ในรอบการดำเนินงานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบแปด คน รวมสมาชิกทั้งสิ้น สามแสนแปดสิบสอง คน สมาคมจ่ายเงินสงเคราะห์ศพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ศพ
เป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดล้านสองแสนบาท
รวมทั้งสิ้นมีจำนวนสมาชิกเสียชีวิตแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบสอง ศพ จ่ายเงินสงเคราะห์สมาชิกที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสามล้านเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบเก้าบาทสามสิบสตางค์ มีศูนย์ประสานงานเพิ่มขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สี่ ศูนย์ประสานงานได้แก่ หนึ่ง สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานี สอง สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพัทลุง สาม สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ สี่ สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ สมาคมมีศูนย์ประสานงานรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ศูนย์ประสานงาน สามจุดสอง รับทราบแนวทางการบริหารงานศูนย์ประสานงาน สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย มีการวางแนวทางการบริหารศูนย์ประสานงาน ให้สอดคล้องกับภารกิจที่สมาคมมอบหมายให้ศูนย์ประสานงาน โดยศูนย์ประสานงาน คือสถานที่ซึ่งสมาคมได้รับความอนุเคราะห์จากสหกรณ์ให้เป็นจุดบริการเพื่ออำนวยความสะดวกแก่สมาชิกที่เกี่ยวกับเรื่องต่างๆและมีคณะกรรมการศูนย์ประสานงานผู้จัดการศูนย์ประสานงานตลอดจนเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกตั้งแต่ขั้นตอนการรับสมัครสมาชิกจนถึงสมาชิกเสียชีวิต สามจุดสาม รับทราบแผนยุทธศาสตร์สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแผนงบประมาณค่าใช้จ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยสมาคมได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแผนงบประมาณค่าใช้จ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หก ในคราวประชุมครั้งที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงเสนอแผนยุทธศาสตร์สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแผนงบประมาณค่าใช้จ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อทราบดังนี้ หนึ่ง ประมาณการรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบด้วย ห้า หมวด เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทถ้วน สอง ประมาณการค่าใช้จ่ายแผนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบด้วย หก หมวด เป็นจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสองล้านเก้าแสนหกหมื่นหกพันสามร้อยสิบหก บาท สิบหก สตางค์ สามจุดสี่ รายงานผู้ตรวจบัญชีสมาคม ตามที่สมาคมได้แต่งตั้งคณะผู้ตรวจบัญชีประจำปีทางบัญชี ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอเสนอผลการตรวจสำหรับปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังต่อไปนี้ สมาชิกคงเหลือณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สามแสนแปดสิบสอง คน การปฏิบัติการด้านการเงิน เงินคงเหลือวันสิ้นเดือน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เงินสดในมือจำนวน หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สามสิบแปด สตางค์ เงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์รวม หก บัญชีจำนวน ห้าสิบสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ เงินฝากสถาบันอื่นๆจำนวน สามล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบห้า บาท หกสิบ สตางค์ รวมเงินสดและเงินฝาก ห้าสิบหกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ บาท ยี่สิบสอง สตางค์ การใช้จ่ายตามประมาณการค่าใช้จ่าย ประมาณการค่าใช้จ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน เจ็ดสิบห้าล้านหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สิบ สตางค์ ค่าใช้จ่ายรวมตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หกสิบเจ็ดล้านเก้าแสน เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่สิบ สตางค์ คงเหลือ เจ็ดล้านสี่หมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ การปฏิบัติการด้านการบัญชี การรับจ่ายเงินมีการทำหลักฐานการเบิกจ่ายทุกครั้ง และนำหลักฐานการเบิกจ่ายมาบันทึกบัญชีเป็นปัจจุบัน ตลอดจนมีการจัดทำงบทดลองเป็นประจำเดือน มีการจัดทำงบดุลประจำปี และประกาศสำเนางบดุลไว้ที่สำนักงานสมาคม เพื่อให้สมาชิกตรวจสอบได้ การเก็บรักษาเอกสารการเงิน สมาคมมีการเก็บรักษาไว้ในที่มั่นคงปลอดภัย สรุปผลการดำเนินการตรวจบัญชีสภาพสมาชิกสมาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมาชิกสมาคมเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ร้อยละ สองจุดเก้าเจ็ดศูนย์ สมาชิกสมาคมเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร้อยละ ศูนย์จุดแปดเจ็ดสี่ การจ่ายเงินงบประมาณ วงเงินงบประมาณตามแผนจำนวน เจ็ดสิบห้าล้านหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สิบ สตางค์ มีการใช้จ่ายตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หกสิบเจ็ดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่สิบ สตางค์ คงเหลืองบประมาณจำนวน เจ็ดล้านสี่หมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ และมีค่าใช้จ่ายนอกประมาณการค่าใช้จ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สี่ล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบแปด สตางค์ ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ ไม่มี สามจุดห้า รายงานผู้วางระบบและผู้ตรวจบัญชีเอกชน จากการที่นายดลลบ ลาภผลโอฬาร ผู้วางระบบและผู้ตรวจบัญชีเอกชน ได้ทำการตรวจสอบและรายงานผลการตรวจสอบกิจการต่อคณะกรรมการดำเนินงานในแต่ละเดือน ประกอบด้วย งบการเงิน งบรายรับและรายจ่าย งบกระแสเงินสด และข้อเสนอแนะที่พบ พร้อมแนวทางแก้ไขและวิธีปฏิบัติที่เหมาะสม จึงขอสรุปผลการตรวจสอบดังต่อไปนี้ ผลการตรวจสอบการปฏิบัติการด้านการบัญชีพบว่า เอกสารหลักฐานประกอบการบันทึกบัญชีเป็นไปตามระเบียบที่สมาคมกำหนด การบันทึกบัญชีของสมาคมถูกต้องเรียบร้อยเป็นปัจจุบัน โดยได้มีการปรับปรุงบัญชีรายได้ค้างรับ ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า และค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ได้ครบถ้วนถูกต้องตามงวดบัญชีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การจัดทำบัญชีมีการจัดทำงบทดลอง สมุดรายวัน บัญชีแยกประเภท และทะเบียนคุมต่างๆ เป็นไปตามมาตรฐานการบัญชีที่กำหนด การปฏิบัติการด้านการเงินพบว่า สมาคมปฏิบัติตามระเบียบว่าด้วยการเก็บรักษาเงินสดย่อย สมาคมมีการฝากเงินธนาคารและสหกรณ์เป็นไปตามความเห็นชอบของคณะกรรมการดำเนินงาน สมาคมมีการควบคุมภายในระบบการสั่งจ่ายเช็ค การปฏิบัติเป็นไปตามระบบการควบคุมภายใน มีการรับจ่ายเป็นไปตามระเบียบที่สมาคมได้รับอนุมัติจากที่ประชุมใหญ่ การอนุมัติค่าใช้จ่ายผ่านการอนุมัติจากผู้มีอำนาจของสมาคมทุกครั้ง รายงานการตรวจสอบกิจการต่อคณะกรรมการดำเนินการทราบจำนวน สิบสอง เดือน รวมทั้งได้มีการเสนอแนะผลการตรวจสอบ และติดตามผลการดำเนินงานแก้ไขตามข้อเสนอแนะในรายงานการตรวจสอบประจำเดือน โดยทางสมาคมได้ดำเนินการตามข้อเสนอแนะในรายงานดังกล่าวในแต่ละเดือนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งข้อเสนอแนะดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อสมาคม รวมทั้งก่อให้เกิดการควบคุมภายในที่ดีขึ้น สามารถป้องกันข้อบกพร่องด้านการเงินการบัญชี และด้านอื่นๆที่อาจเกิดขึ้น รวมทั้งสามารถเป็นประโยชน์ต่อมวลสมาชิกหลายประการ ซึ่งคณะกรรมการดำเนินการได้รับไปพิจารณาแก้ไขปรับปรุงการดำเนินงานเป็นไปด้วยดี เพื่อทราบ